เมื่อคืนนี่ฝันได้ยินเสีย
นะ
งผู้ชายมาบอก89
น้องมิลิน
ยกหัวอ้าย
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางตำลาวของแอดใหม่มาฝากนะครับผมสำหรับวันที่
ย่างไป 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 จ้ะ
23 กันยายน 2567 นะครับเป็นแนวทาง ความฝันนะครับล่าสุดนะครับแอดใหม่ฝันได้เป็นโตนะครับผม มาลุ้นนำกันนะครับว่าแอดใหม่ได้โตใดนะครับก่อนที่เขาไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องก้าพารวยนำนะครับผมมื้อนี้จะมีของแอดใหม่
มามามา
และก็ของแอดก้านะครับอย่าลืมของน้องมิลินนะครับของน้องมิลินนี่ เพิ่นให้รัฐบาลไทยออกตำลาว4งวดติดนะครับผมงวดนี้เพิ่นกำให้ใหม่ๆแล้ว นะครับแอดก้าก็สิขอจัดไว้จุกๆคือกันนะครับสำหรับของน้องมิลินนะครับผม เดี๋ยวรอดูรอรับชมนำกันว่ามีตัวใดแน่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีมิลินน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจ้า
เป็นยังไงฝันว่างได้แอดไหม
เมื่อคืนนี่ฝันได้ยินเสีย
นะ
งผู้ชายมาบอก89กับ69ว่าซั่น
อืม แปด
แต่หลานมันเอาแต่889
เอาแต่89
จ้า บัดที่นี่โอ้ย บัดที่นี่ล่ะเล่ไปเฮียนนำบ่ มาเฮียนนี่ล่ะ
อืม
บัดที่นี่มันมีผู้ชาย
อืม
กับผู้หญิง เพิ่นขี่รถหล่าไปซื้อขนมปัง
อืม
แต่ว่าจะให้แอดการ์ตีความฝันเอาโลดว่าจะเป็นตัวใดจ้า
ผู้ชายกับผู้หญิง
จ้า
อืม ผู้ชายกับผู้หญิงไปนำกัน
จ้า
มันก็สิผู้ชายเฒ่าบ่
บ่เฒ่าจ้า
ชายบ่ทันได้เฒ่ายังหนุ่มๆอยู่ก็สินำห้า ผู้หญิงก็สี่ แปลบ่หลายแหล้ว ที่ได้มาก็89
จ้าได้89เป็นตัวน่ะได้89จ้า
เป็นตัวนี้ได้89
จ้า
แต่86นี่คือหยังคือเพิ่นบอกหรือว่ากัน6เป็น9
กัน6เป็น9จ้า
อ๋อกัน6เป็น9 แต่ที่เพิ่นบอกก็คือ89
จ้า 89จ้า
ที่เสียงคนมาบอก 89แล้วก็ฝันว่าผู้หญิงกับผู้ชายไปนำกัน
จ้า
ก็บ่เอาหยังหลายแล้ว เกิด4ตัวนะครับ FC ท่านไหนจะเอา4ตัว นะครับผมก็ เอาไปที่8 9 5 4 8954 8945เนี่ย
จ้า
ขึ้นมากบ่
มักอยู่จ้า
ขึ้นมากขึ้นบ่
จ้า
2ตัว3ตัวก็จะเอา9 4 5ซ้ำนั่นล่ะบ่ต้องเอาหลายตัวดอก9
จ้า
4 5ก็สิตัดออกมาอีก2ตัวก็จะเป็น9 4 4 5 9 5แล้วก็2ตัว นะ2ตัวอยู่ด้านหน้าอาจจะไปเป็นล่างคืองวดก่อนนี่86เนาะ เมื่อก่อนกับ86บ่ตัดให้นะครับผมเอามื้อนี้ก็เลยตัดให้89นะครับถ้ามันอยู่ด้านหน้าก็คือ
จ้า
ถ้ามันออก2ตัวหน้านี่ก็คือ2ตัวล่าง นะครับเพราะว่าเพื่อนเอารางวัล4ตัวนะครับ4ตัวนี่มันจะมีเหล็ก จะมีล่างแล้วก็มี3ตัวบนนะครับผมนั่นละ
อืม
นะครับ FC บางท่านมันตัดเอาเพิ่นก็ได้นะครับผมงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วแอดบ่ได้ตัดให้ นะครับงวดนี้แอดตัดให้เรียบร้อยนะครับตัดให้เรียบร้อย
อยากเว้าสมมุติ
อยากก็นำบ่ ของน้องมิลินนะครับเอาให้แอดไมโชว์ของแอดไมก่อนเดี๋ยวค่อยดูของแอดก้าแล้วก็ของน้องมิลิน นี่ <coughs> นี่บังเพิ่นไว้เลย อันนี้
ว่ามันเป็นพรีเซนเตอร์
มือบังแอดไหม
ฮะ
ยับขึ้นอีกนิดนึงโอเค แคปไว้เลยนะครับโอ้เพิ่นจับให้พร้อมตัวนั้นนะ
หนังก็อยู่ดีแท้ฮะ
ว้าหิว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 อ๋อกินอย่างเดียวกิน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 มันวะ เอาของแอดใหม่ได้มาแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับมื้อนี้ อยู่กับลูกสาวนะครับอ๋อผู้น่ะเพิ่นจับไว้ให้8945นะครับ945 9445 95นะครับมีเครื่องหมายถูกก็เป็นคือตัวเน้นตัวชอบนะครับผม ตัวเน้นตัวมักนะครับ FC ที่หมุนจับเอาตัวใดก็ เลือกเอาได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับชอบจุดไหนจับได้เลย นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ มา ต่อไปของแอดก้านะครับผม ของแอดก้าแล้วก็ของน้องวิลินอยู่ด้วยกันเลยนะครับ <coughs> เมื่อคืนนี้จักฝันอีหยังแต่จำบ่ค่อยได้ปานใด แต่รู้ๆว่า เนี่ยรู้ๆว่า เหมือนฝันว่าไปกับผู้ชายสองคนนี่แหละหรือจั่งใดนี่ล่ะก็เลยคิดว่า นั่งคิดแล้วมันบ่เป็นเรื่องเป็นราวก็เลย จับแต่ตัวเลข ตีแต่ตัวเลขมาเลย ก็บ่มีหยังหลายของแอดกาก็สิมีชุดเดียวคือเก่า3ตัวชุดเดียวนะครับผม3ตัวชุดเดียวนะครับ259นะครับ25 29 59นะครับ นี่ละผู้ชาย2คนก็สิ25นะหรือว่า FC จะเอาเป็น55ก็ได้นะครับผม หรือว่า56ไปยังสั่นละแต่แอดคิดว่า2คน25นะครับ แล้วก็ ของน้องมิลินนะครับ FC ท่านไหนที่ติดตาม
โอ้ตก
ที่เอาของน้องมิลินก็เอาไปพิจารณาดูได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเพราะว่า งวดที่แล้วน้องมิลินกำข้าวสารให้นะครับก็คือ661นะครับก็ออกอยู่ในนั้นนะ4งวดติดนะครับสำหรับตำลาว
<laughs> บ่ได้แล้ว
ครับ มา
มันเศร้าแล้ว
แม่ๆนะครับแม่แม่ FC ที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็อยู่ในช่องนะครับผมก็ได้กัน นะครับตามของน้องมิลินก็ได้กันอยู่4งวดนะครับเลข3ตัว หมุนไปหมุนมานะครับ ล่าสุดก็พากันได้66นะครับงวดล่าสุด นะครับผมเอางวดนี้ก็ลุ้นนำกันนะครับสำหรับแนวทาง ของแอดใหม่นะครับมื้อนี้ก็มาบ่ยาวมาแบบสั้นๆรวบรัดตัดตอนได้ตัวเลขแนวทางไปเลย
ในรัฐบาลน่ะปล่อยไป
รัฐบาลแอดใหม่ นัดปล่อย มื้อแลงได้บ่ แลงว่างบ่
ว่าง
มื้อแลงนี่คือให้มา4ชุด เห็นบ่ ให้4ชุดมีคือฝันว่าหวยออก ฝันว่ามีคนบอกบ่
จ้า
ฝันว่ามีคนบอกว่าหวยออกแล้ว15กับ16 บัดนี้เสี่ยง15มันไปฝันเห็นตัวอื่น
จ้า จ้า
ฝันนี้ฝันอันนี้เสี่ยง16ฝันบ่วันนี้
ฝันเห็นน้องเมลิน
อ๋อเสี่ยง16ฝันเห็นน้องมิลินนั่น บ่แม่นเลขมิลินสิเข้าบ่
จ้าเดี๋ยวรอเบิ่งในคลิป
เดี๋ยวรอเบิ่งในคลิป
รัฐบาลเดี๋ยวงง
นะครับ จะงงกัน
จ้า
นะครับ หรือว่าเลขน้องมิลินจะเข้านะครับก่อนที่ไปรัฐบาล ไปกินตำลาวแซ่บๆนะครับผม ไปกินตำลาวแซ่บๆถูกบ่ ถูกบ่ มิลิน มิลิน ถูกอยู่ว่ะ ถูกตัวใดถูกตัวใด ยกมือหน่อยเร็ว ยกมือยกมือ
ว้าวว้าว จะตาย
นะครับผมสำหรับแนวทางของ น้องมิลิน
เอ๊ะ จกหัวอ้าย
จนดังกอง
ขั้นเขียวมันขั้นเขียวมันขั้นเขียว <laughs> ขั้นเขียวมันว่า
มาอีกดู
ยังไง
มาอีกดู
ฝนตกแห้ง
เมื่อหน่อยๆจนดัง
ฝนตกแห้งมาไปโรงเรียนเลยน้องคำพัน
หาไปเฮ็ดเอา
นะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ